We're going to go through a very tough 2 weeks. And then hopefully, as the experts are predicting, as I think a lot of us are predicting after having studied it so hard, you're going to start seeing some real light at the end of the tunnel. But this is going to be a very painful, very, very painful 2 weeks. Write it out. Let's write it out. What would have happened?
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ส่งสารถึงชาว
And that number comes in at 1.5 to 1.6
อเมริกันทุกคนให้เตรียมความพร้อมรับมือกับ 2 สัปดาห์อันตราย
million people, up to 2.2 and even beyond.
หลังจากคณะทำงานด้านการรับมือกับโควิด -19 ของทำเนียบ
So that's 2.2 million people would have died
ขาว เปิดเผยแบบจำลอง ตัวเลขผู้เสียชีวิต
if we did nothing. We just carried.
ที่อาจจะเกิดขึ้นในอีก
Follow the guidelines, but it is more stressful and more difficult.
2-3 สัปดาห์ข้างหน้า ข้อมูลจากแบบจำลองนี้แสดงให้เห็นว่าการไม่มีมาตรการชะลอการระบาดอาจทำให้มีผู้เสียชีวิตตั้งแต่ 1,500,000 ถึง 2,200,000 คน ขณะที่การใช้มาตรการหน่วงโรคเพื่อลดภาระของหน่วยงานด้านสาธารณสุขอาจทำให้มีผู้เสียชีวิตตั้งแต่ 100,000 ถึง 240,000 คน ส่วนแบบจำลองตัวเลขประมาณการผู้เสียชีวิตรายวันของคริสเมเร่ผู้อำนวยการสถาบันเพื่อการประเมินและตรวจวัดมาตรฐานสุขภาพหรือ IHME คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยวอชิงตันชี้ให้เห็นว่าจำนวนผู้เสียชีวิตต่อวันน่าจะแตะจุดสูงสุดในวันที่ 16 เมษายนอาจมีผู้เสียชีวิตสูงถึง 2,607 คนในเวลาเพียงวันเดียว กรณีที่ดีที่สุดตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจอยู่ที่ 1,294 คน ส่วนกรณีเลวร้ายที่สุดตัวเลขผู้เสียชีวิตอาจแตะ 4,100 คน ขณะที่ตัวเลขประมาณการของผู้เสียชีวิตสะสมจากโควิด -19 ทั่วสหรัฐในวันที่ 4 สิงหาคมอาจสูงถึง 93,765 คน ประเด็นนี้ทำให้ผู้นำ สหรัฐตัดสิน
And with that, I did start off by saying today, long before this question.
ใจขยายมาตรการ ชะลอการระบาดของโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นการสั่งห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานและการแนะนำให้หลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มขนาดใหญ่ในพื้นที่สาธารณะออกไปอีก1 เดือนจนถึงวันที่ 30 เมษายนนี้ สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในสหรัฐก้าวเข้าสู่ภาวะวิกฤตหลังจากยอดผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดจนสูงเป็นอันดับที่ 1 ของโลกแซงหน้าจีน อิตาลี และสเปน ปัญหาส่วนหนึ่งเกิดจากการขาดแคลนหน้ากากอนามัยชุดป้องกันและเครื่องช่วยหายใจจนรัสเซียต้องส่งเครื่องมือแพทย์มาช่วยเหลือหลังจากผู้นำทั้งสองประเทศหารือกันทางโทรศัพท์เมื่อวันพุธที่ผ่านมา นอกจากนี้ยังประสบปัญหาห้องปฏิบัติการไม่มีความพร้อมจนทำให้การตรวจหาผู้ติดเชื้อโควิด -19 ล่าช้า เมื่อวันที่ 30 มีนาคมสหรัฐตรวจหาผู้ติดเชื้อได้เพียง 1 ล้านคนจากประชากรกว่า 320 ล้านคนทั่วประเทศ ส่วนมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมไม่รวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ดูเหมือนจะไม่ได้รับความร่วมมือจากประชาชนมากนัก ขณะที่รัฐบาลผลักดันกฎหมายอัดฉีดเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเป็นวงเงิน 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแบ่งออกเป็นเงินช่วยเหลือชาวอเมริกันและเงินสมทบโครงการประกันการว่างงาน30%เงินกู้สำหรับบริษัทขนาดใหญ่25%เงินกู้สำหรับผู้ประกอบการรายย่อย19%เงินช่วยเหลือรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้องถิ่น17%เงินช่วยเหลือหน่วยงานภาครัฐและโรงพยาบาล9%นอกจากนี้ยังเตรียมทบทวนแนวปฏิบัติในการใช้หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อและติดเชื้อจากผู้ป่วยโควิด -19 ที่ไม่แสดงอาการแม้ว่าองค์การอนามัยโลกเน้นย้ำว่าคนที่มีสุขภาพแข็งแรงไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัย การระบาดของโควิด -19 ในสหรัฐถือเป็นอีกบททดสอบ
The answer is yes. We need, as sobering a number as that is,
สำคัญก่อนการเลือกตั้งประธานาธิบดีปลาย ปีนี้
we should be prepared for it.
แม้ว่าคะแนนนิยมของโดนัลด์ ทรัมป์จะเพิ่มขึ้นถึง
Is it going to be that much? Hope not.
49% ในช่วง ครึ่งหลังของเดือนมีนาคม
And I think the more we push on the mitigation,
แต่การผลักภาระให้ผู้ ว่าการรัฐเป็นคน
the less likelihood it would be that number.
จัดการปัญหาโดยตรง
But as being realistic,
อาจทำให้บทบาทของรัฐบาล กลางในการรับมือกับ
we need to prepare ourselves that that is a possibility that that will
โรคระบาด ไม่โดด เด่นและเป็นที่จดจำมาก
surge.
พอ
This is a number that we need to anticipate,
พงศ ธรสุขพงศ์ข่าวเจาะย่อโลก Thai PBS
but we don't necessarily have to accept it.
รายงาน
And that's getting back to what.